พอเป็นสาวโสดแล้วเนื้อหอมฟุ้งล่าสุดนางเอกน้ำฝนพัชรินมี2พระเอกดังรุมจีบทันทีทั้งเฟิร์สเอกพงษ์และอเล็กธีรเดชงานนี้เจ้าตัวรับมือได้เนียนมากเพราะเป็นบทบาทในละครเรื่องนางร้ายซัมเมอร์ของค่ายมาสเตอร์วันที่นางเอกน้ำฝนต้องแสดงเป็นฝาแฝดต่างขั้วคนพี่เรียบร้อยแสนดีคนน้องร้ายยิ่งกว่าเสือแถมแฝด2คนนี้ยังมีเรื่องราวต่างกัน2ครอบครัวเหมือนเล่นละคร2เรื่องแต่จุดนี้ยังไม่เหนื่อยใจเท่ากับการต้องรับมือกับ2พระเอกเฟิร์สและอเล็กซึ่งสาวฝนรีบออกตัวว่าไม่ต้องอิจฉาเพราะโดนสองหนุ่มกวนจนเหนื่อยใจกว่าจะ in love ได้แหมแบบนี้ต้องจับตาดูกันซะหน่อยแล้วค่ะอีอี
ทำงานด้วยกันก็สนุกสนาน แล้วก็เขาสองคนอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเวลาที่ฝนสลับตัวเป็นแฝดอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเล่นกันคนละสองทีอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่หน่อยครับมากเลยครับ
แล้วทนได้ไหม
ก็ต้องได้อะทนมาเยอะแล้วอ่ะ อืม
ค่ะ
เพื่อละครนะฮะ
ค่ะ
เพื่องานของเรา
ค่ะเพื่อคุณผู้ชม
ใช่ครับความสนุกของละครเรื่องนี้ก็อยู่ที่ตัวพี่ฝนแล้วฮะเพราะว่าเป็นฝาแฝดคือตัวพี่ฝนเนี่ยจะทำเข้ามาทำให้สองเราผู้ชายสองคนเนี่ยเปลี่ยนไป
ยังไงก็ฝากติดตามชมนะคะ นางร้ายซัมเมอร์ค่ะ
อีกไม่นานเกินรอหนุ่มๆ ก็จะได้เห็นเสน่ห์เต็มขั้นของสาวสวยน้ำฝนในนางร้ายซัมเมอร์กันแน่ๆค่ะ ส่วนช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาบันเทิงเริงใจกันต่อกับหนุ่มหล่อสาวสวย พร้อมกับข่าวดีของแฟนๆละครเรื่องพ่อไก่แจ้พลาดไม่ได้ค่ะ